สวนทศพล แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งบ้านซำตารมย์ โดยคุณทศพล สุวจันทร์ อยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นแหล่งผลิตทุเรียนหมอนทองคุณภาพ ไม้ผลและพืชเศรษฐกิจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเงาะ มังคุด ลองกอง ส้มโอ ปาล์ม และก็ยางพารา บนพื้นที่กว่า 30 ไร่ ภายใต้การรับรองมาตรฐานการผลิตจากกรมวิชาการเกษตร เป็นจุดถ่ายทอดเทคโนโลยีและก็ศูนย์การเรียนรู้ที่ให้ทั้งความรู้ในด้านการผลิตไม้ผล คุณภาพมาตรฐานการส่งออก รวมถึงวิธีการเพาะปลูกทุเรียนให้ประสบความสำเร็จ
พูดถึงเรื่องการปลูกทุเรียนครับ ทุเรียน ไม่ได้ว่าจะขึ้นโดยทั่วไปครับ คือดินทาง กันทรลักษ์เรา จะพิเศษหน่อยคือ เป็นดินภูเขาไฟเก่าครับ คือจะเป็นดินแดงครับ แต่ว่า ธาตุอาหารจะเยอะ ทุเรียนเป็นพืชที่เอาใจยากครับ ดู ผิวเผินเราคิดว่าจะปลูกเหมือน พืชทั่วไป แต่ทุเรียน เป็นพืชที่อ่อนแอครับ เป็นต้นไม่แข็ง ก็ ปลูกในที่ ที่เหมาะสมจะดีกว่าครับ ต้นพันธุ์ก็ดูยอดดูอะไร ต้นกิ่งที่ใหญ่ไหม คือลำต้นไม่แค่แกนครับ คือออก จะสีน้ำตาลครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ที่ เป็นโคนดำๆมันก็จะไม่โตครับ อันนี้มันจะโตเร็ว คือเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดครับ เราก็ไถก่อนครับไถแล้วไถพรวนดินก่อน ทีนี้เราก็วางจุดว่าเราจะปลูกทีห่างเท่าไหร่ แต่ในสวนของเราปลูก10 คูณ 10ครับ ทีนี้เราก็ขุดหลุม ปั๊บ50 คูณ 50หรือเล็กกว่านั้นก็ได้ พอ เอาเบ้าของ ทุเรียนลง ได้ครับ พอขุดหลุมปุ๊บก็เอาลง เอาพวก โดโลไมต์พวกอะไร ล็อกฟอสเฟตรองก้นหลุมแล้วก็ปลูก ส่วน ปุ๋ยอะไรเราไม่ต้องใส่ครับ เพราะใส่แล้วมันจะตาย เราใส่ทีหลัง ทีนี้เราก็ ใช้ผ้าสแลมมุงหลังคาครับ เอาเสาสี่ต้นแล้วก็มุงข้างหน้าข้างหลังครับ ปลูกพฤษภาครับปลายพฤษภาพอเราปลูกติดเพื่อฝนก็จะมาครับควรจะเป็น ต้นฝนครับ ทุเรียนปกติทุเรียนจะออกยอดอยู่ปีละ3 ครั้งครับ ก็จะโตขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ประมาณนมของเราเนี่ยครับการดูแลก็ใส่ปุ๋ยใส่ ขี้วัวขี้ควายแล้วก็ ใส่มาทุกปีปีละ2 ครั้ง 3 ครั้ง ประมาณ5 ปีต้นไหนสมบูรณ์มันก็จะ ติดลูกครับ แต่ถ้า7 ปีอย่างต้นนี้ก็7 ปี8 ปี มันก็ออกลูกครับ ต้นขนาดนี้ประมาณ7 ปีครับ มันก็จะออกดอกประมาณเดือนธันวาเนาะครับ ทีนี้พอ ออกลูกก็จะไปออกปลายเดือนพฤษภามิถุนา ในช่วงของจันทร์หมดครับของเราก็ออก ทีนี้ของเราออกปุ๊บของใต้ก็ออกเราอยู่ช่วงกลาง เราไม่ต้องไปเร่งสารไม่ต้องไปอะไรเพราะว่าเราออกโดดๆอยู่แล้วครับ เป็นความโชคดีของทุเรียนศรีเกษครับ การตัด การดูทุเรียนก็ดูว่า ทุเรียน ขนาดไหนน่าจะตัดได้ แล้วก็ดูว่า ทุเรียน ปลายมันไหม้ไหมปลายหนามมันไหม้ไหม ทีนี้ทุเรียนถ้ามันแก่ เวลาเรา ดึง หนามเข้าหากันมันจะเข้าหากันได้เพราะว่าทาง ข้างในมันโป่งครับ หนามก็จะชนกันครับ ก็ถือว่าทุเรียนนี้แก่แล้วเราก็ตัดได้ แต่ทุเรียนทุกลูก เราจะรับด้วยกระสอบครับมีคนขึ้นตัด เวลา ปล่อยลงมา ก็มาโดนกระสอบ เพราะมันจะไม่ซ้ำครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวเราก็ใส่ปุ๋ยคอกเลยครับ ทีนี้ตัดแต่งกิ่งเสร็จก็ใส่ปุ๋ยคอกโรย ทีนี้ก็ถ้าฝนไม่ตกก็รดน้ำ ทิ้งไว้ประมาณ2 เดือน 2 เดือนแล้วก็ใส่ปุ๋ย เคมีเพราะว่าทุเรียนมันไวต่อเคมีอยู่แล้วก็ใส่27 25 77ครับ ทีนี้ พอปลายฝนต้นหนาวก็ใส่8 24 24เพื่อจะเราจะดึงดอกครับ แต่เวลาฉีดทุเรียนก็ไม่ได้ยุ่งยากครับเพราะว่า ทุเรียน ออกยอดใหม่ปุ๊บเราต้องฉีดยาครับ ถ้าใบแก่เราไม่ต้องฉีดครับ เรารักษาใบอ่อนไว้พอใบแก่ปุ๊บจะไม่มีอะไรกินนะครับ
นอกจากจะได้รับความรู้และก็ความอิ่มอร่อยแล้ว คุณทศพลพร้อมเปิดสวนต้อนรับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้เข้ามาชม ชิม ช็อป และเลือกซื้อผลไม้สดๆจากสวนได้โดยตรง